สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานเที่ยง วันศุกร์นะคะ วันศุกร์เลิกงานเที่ยง ยังไม่กลับบ้านกันจ้ะนู่น เพื่อนสองคนนู่น คือวันนี้จะเก็บสตรอเบอรี่กลับบ้านนะคะ เก็บฟรีนะจ๊ะ เก็บฟรีจ้ะ เพราะว่าเขาเลิกเก็บแล้วสองบล็อกนี้ บล็อกข้างบนนู้นคือบล็อกแปดที่เพื่อนๆสองคนเก็บอยู่ ส่วนจากนี้จากริมถนนนี่ลงมานี่คือบล็อกเจ็ด แปลงใหญ่ๆนี้เลิกเก็บแล้วนะคะ ก็คือหมดรุ่นแล้วไม่ขายแล้ว ที่เหลือเราก็จะเลือกดูนะคะ เราจะเลือกกลับบ้าน อาจจะไปทำแจม แจม สตรอเบอรี่แจม หรือว่า อันนี้นะ หรือว่าเอาไปให้เอาไปฝากเพื่อนนะคะ ฝากเพื่อนฝรั่งเพื่อน หรือใครก็ได้นะคะ ที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บเดินดูกันก่อน เก็บได้แค่ไหนเนาะ ได้แค่สองถาดนี่แหละ สองตะกร้า นี่ ยังดีอยู่นะคะ เขาไม่เอาแล้ว นี่ เดี๋ยวนะนี่เก็บใส่ตะกร้า นี่ สวยเชียวยังดีอยู่ ยังดีอยู่ ลูกสวยๆ นี่จะเอาไปทำแจม สตรอเบอรี่แจม หรือว่าแยม นี่ โอ้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> อย่าตาลายเด้อ อีกพวงนะ โอ้โห อุ้ย เดี๋ยว เลือกเอาเนาะ เลือกเอาที่ใช้ได้นะ อันไหน เนี่ย นี่ ก็ยังได้อยู่นะคะ เอาลูกใหญ่ๆทำแจมนี่ได้หมดนะคะ แบบนี้ได้หมด เดี๋ยวกระเป๋าตะกร้าก่อนนี่ก็ได้นะคะ ทำแจม สวยๆ เขียวๆ สุกจัดแล้วเนี่ย สีแดงเข้ม สุกจัด นี่ อืม ตรงนี้ไม่ค่อยสวย เลือกเลือกเอานะฮะ นี่แตกละ นี่ เดี๋ยวไปต่อ โอ้โห สองคนนู้นเจ็บอยู่นู้น ยังสวยอยู่เลย อืม โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่ เสียหรือไม่ โอ้โห อุ้ย อืม เกือบเต็มตะกร้านี่แหละ สุดๆ เดี๋ยวนะ ต้องค่อยมองหานะ จะเวียนหัวไหมนะ เห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นกล้องขอโทษเด้อ มันแดดไม่มี แดดเริ่มหมดละ เดี๋ยวไปอีกครั้ง ข้างหน้านู้น เก็บลงไป สุกจัดจัด อือหือ เขาปล่อยทิ้งไว้สองอาทิตย์แล้วเนี่ยไม่เก็บ ลูกยังเต่งตึงนะคะเต่งตึง โดนฝนแต่ยังไม่ ยังไม่เน่าดูลูกนี้ สวย ฟาร์มข้างๆเขาฉีดสเปรย์ให้ตายอ่ะ ฉีดฆ่าทิ้งแล้วเขาเลิกเก็บแล้ว นี่ เดี๋ยวจะเก็บต่อ เลือกเอาเนี่ย ยังได้อยู่ ลูกนี้ได้ไหม อุ้ย ปึ๊บ แน่นอยู่นะคะ สวยงาม มาดู ผลงาน ปึ๊บ นะคะหนึ่งตะกร้า นี่ก็ทำแจมได้แล้ว โอ้ยสวยงามอ่ะ เดี๋ยวเก็บเพิ่มอีกหน่อย ได้หนึ่งหนึ่งตะกร้านะคะผลงาน เนาะ บุตรได้เยอะไหม เพื่อนเก็บกัน
บ่งามพอบล็อกแปดว่ะบล็อกแปดงามกว่า
เดี๋ยวจะเก็บใส่ถาด อันนี้ได้หนึ่งตะกร้าละ นี่มันร่องของเราเอง เดี๋ยวจะตรวจดูร่องนี้ ก็พอได้อยู่ ท่อนล่างเมื่อกี้สวยกว่า นี่ลูกนี้โอ้ยเสียดาย เสียดาย มันต้องเดินตรวจดูนะคะเนี่ยก็พอเลือกได้ นี่ อ่าไหนเน่าก็มา ร่องเมื่อกี้นี้ลูกสวยๆยังใหญ่โอ้ยังใหญ่เลย ต้องเดินเลือกนะคะ เอ๊ะ กล้องเป็นไร นี่ เต็มหมด แดง
เดี๋ยวฝนมาก
ฝนจะมาแล้ว ฝนจะไล่แล้ว เก็บ อืม อืม ก็เนี่ย เดี๋ยวเดินเก็บไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ นี่ใส่ถาดนะจ๊ะ ใส่ถาด พอได้อยู่ ต้องค่อยๆมองหาเนาะ เขาก็จะปล่อยทิ้งแล้ว ตัดต้นทิ้งนะคะ เดี๋ยวต้องตัดต้นทิ้ง โอ้ยลูกนี้ กลัวจะเวียนหัวเนาะ ไม่กล้า ถือ เพราะมันต้อง อะไรเห็นไหม มันไปเร็วๆไม่ได้เก็บ เปลี่ยนร่องอีก ร่องนี้ไม่ค่อยมีละ <laughs> ลูกนี้ลูกใหญ่ ดูบรรยากาศ ฝนกำลังจะมานะจ๊ะ มันถือกล้องไปด้วย มันหิ้วถาดไปด้วย อึ๊บ ฮึบ มา โอ้ดูตรงนี้สิ กลัวจะเวียนหัวเนี่ยโยกเยกโยกเยก เพราะมันเก็บแล้วมันก็ต้องเร็ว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  พึบพึบพึบ เคยเก็บเร็วเร็ว ถึงมือหลุด สายตา สายตาก็ต้องมองหาลูกดีๆ ลูกเป็นหยดน้ำ เห็นแวบๆ เนี่ย เขากลับบ้านกันหมดแล้วพวกเรามาขอเก็บ เก็บสตรอเบอรี่ ไป ฝาก เพื่อนๆ ใครมาทำเสื้อหล่นไว้เนาะ เก็บสตรอเบอรี่จนเสื้อหายกันหมด เดี๋ยว พึบ ประมาณนี้แหละมันก็ปะปนไปเขาปล่อยทิ้งสองอาทิตย์แล้ว ที่เขาไม่เก็บ เราก็ต้องเลือกหา นึกว่าเขาจะสเปรย์ทิ้ง สเปรย์ต้นก็ต้นตายลูกตายหมด เอาเต็มถาดนี้ก็กลับบ้าน ไปฝาก ฝากพี่ป้า ตายาย นี่ โอ้ยถึงมือ พึบ พึบ มันก็จะหันมาอย่างนี้ วืบ งาน อย่าเวียนหัวนะ ได้กดอัดไหมเนาะ ถ่ายเสร็จลืมกดอัดวิดีโอ จบข่าวต่างประเทศ นี่ โอ้โห ของกิน ตอนเราเก็บเมื่อกี้ทำไมไม่สวยอย่างนี้ฮะ ตอนก่อนจะเลิกเก็บ มันเลิกสวยไปแล้วนี่ยัง พอหยุดเก็บมาสวยอีก เดี๋ยวไปหาเดินวนต่อต่อ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศ ไว้เดี๋ยวไปหาเก็บต่อ เกือบเต็มถาดแล้ว มา ต้อง ต้องเดินเลาะหา ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ลูกที่เสียแล้วก็ เยอะ ลูกยังดีก็ยังเยอะ อืม เต็มถาดกลับบ้านนะจ๊ะ นี่หัวร่องอย่างเงี้ย ที่ห้อยๆเนี่ยจะใหญ่ เหมือนมันได้รับน้ำหนักโน้มถ่วงอะไรของมันประมาณนี้ เขาเนี่ย นี่อีกท่อนหนึ่ง ถัดไปนี่ แบ่งเป็นสอง นี่ก็บล็อกเจ็ด เจ็ดก็เหมือนกัน นี่ก็เจ็ด เจ็ดมีสามท่อน กว้างๆ นี่ เนี่ยหัวร่องอย่างเงี้ย ที่ตัวนี้จะพาเขาเน่า นี่ ก็ไม่มีที่วางอีก มาดูลูกนี้ ลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลย ป๊าด ก็ได้อยู่ พวงนี้ โอ้ย นี่ ต้องเลือกหา อืม พาเน่าแล้ว อืม ดูลูกนี่ อ้วน ทำแจมได้แล้วนี่ มันสุกจัดแล้ว กินก็จะเหมือนปลาร้า อู้ นิ่มแล้วแหละ ทิ้งไป อืม สุกจัดแล้วนี่ อุ้ยเห็นลูกใหญ่ เดินหนีตะไกลตะกร้าแล้วเนี่ย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ไม่มีมือจับ โอ้ย ดู เต็มมือเลยนะคะ โอ้ยตาย หล่นอีก โอ้ย อืม เก็บเพลินเลย เต็มตะกร้ากลับบ้านนะคะ โอเค เจอลูกใหญ่อีกแล้ว พึบ ใกล้ละ ใกล้จะ ล้นตะกร้าละ ต้องค่อยๆดูนะคะ นี่ ต้อง ฝั่งนี้มีไหม ไม่มี จะห้อยๆอยู่อย่างเงี้ย มันหยดน้ำ สุกจัดแล้วเนี่ย กินนะ อืม อืม สุกไปมันก็จะขมๆเนาะ ก็เหมือนทำ แจมได้เลย มันสุกไปละ ทำแจมพอดีหวาน มันขมลิ้นนิดๆเพราะว่ามันสุกจัด แต่ก็ยังกินได้นะคะ ยังกินได้ กินภายในวันนี้พรุ่งนี้นะคะ ไม่นั้นจะเสียเร็ว สุกแล้ว เดี๋ยวไปเดินตรวจตรงนู้นนี่นะ ใหญ่อีกแล้ว สองลูกเลย อารมณ์เหมือนเก็บเห็ดเลยอะ ต้องค่อยๆไปทีละจุด กลัวจะตาลาย หมุนเก็บ พึบ ต้องเลือกใหญ่ๆ พอ ใหญ่ๆ สวยๆ แน่นๆ เนื้อแน่นๆ โอ้ย ลูกนั้นเป็นไร เนี่ยทำแจมกำลังดี อุ้ย นี่ อืม ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ พอแล้ว เต็มถาดแล้วเนี่ย ยกไม่ไหว นี่แหละจากผลงาน เดี๋ยวจะไปจัดการแบ่ง ให้เพื่อนพี่ เอ่อ พี่ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าญาติๆของแฟนเนาะ แล้วก็อาจจะทำสตรอเบอรี่แจมส์นะ ลองดู นะคะ อืม บรรยากาศในฟาร์มเนาะ ประมาณนี้ละจ้า จะมีปะปนกันไปเนาะ ต้องเดินนะ ต้องเดิน หา ต้องเลือกนะนะ จะเอาทั้งทีก็ต้องเลือก เลือกดีๆเนาะ เดี๋ยวมันจะเสีย ไซส์ใหญ่ๆนะนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนเด้อ นี่เพื่อนๆก็คงจะเต็มถาดกันแล้ว นี่ละจ้ะบรรยากาศ นี่ทุกปีเขาจะให้พนักงานเก็บได้นะคะ ขอเขาเขาก็ให้เก็บนะคะ เก็บไป พรุ่งนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็อาจจะทำแจมเนาะ ถ้าขยัน หรือไม่ก็จะแจกเพื่อนๆพี่ๆไป โอเคนะคะ จะพบกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อ นี่ ผลงาน เก็บเต็มถาด กลับบ้านแล้ว จ้าผลงานสองตะกร้า กลับบ้านแล้วนะคะ นี่คือที่เก็บได้นะคะ อยู่ได้แค่นี้แหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ นู่นพากันหิ้วกันคนละตะกร้า สามคน บ๊ายบายจ้ะ <laughs> หิ้วหิ้วยังไงเนี่ย